เหรียญห้าบาทสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นับวันจะหายาก แล้วก็ขายได้มีราคาเกินหน้าเหรียญ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เรามาพูดถึงเหรียญสะสมกันเลยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเหรียญสะสมที่นับวันจะหายากเป็นเหรียญเก่าเหรียญสุพรรณหงส์นะคะเป็นเหรียญสุพรรณหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นเหรียญที่ตอนนี้ณปัจจุบันก็หายากมากๆแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ในมือนักสะสมจะมากกว่านะคะ ใครที่ชอบสะสมก็อย่าลืมเก็บมาสะสมกันนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่อ่าตอนนี้ก็มีราคาขายได้แล้วนะคะถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ตอนนี้ก็มีราคาซื้อขายกัน สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้ก็ ก็อยู่ที่คนสองคนตกลงกัน แต่พี่จอยขอบอกเลยว่าหายากมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นพระที่นั่งสุพรรณสุพรรณหงส์นะคะ เป็นเหรียญห้าบาทรุ่นที่สี่นะคะ เริ่มที่จะใช้ครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ มีขนาดเล็กลงกว่ารุ่นเก่าๆนะคะ รุ่นก่อนนะคะ เล็กลงมานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหัวของเรือหงส์นะคะ พระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่ปากหงส์ห้อยพวงแก้วผู้จามจามรีนะคะ หรือว่าจามจุลีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปพระราชวัง แบบนี้ก็สวยงามนะคะ เพื่อนๆจ๋าหายากแล้วนะคะ ก็เลยมาบอกให้เพื่อนๆว่าถ้าชอบสะสมหามาเก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่อย่างที่พี่จอยบอกขายได้แล้วก็หายากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย สำหรับช่องพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ว่ามาบอกกล่าวมาบอกเพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนมีราคา หรือว่าเหรียญไหนที่ หายากนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะ ที่พี่จอยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมวันนี้ ความสวยงามลงตัวของเหรียญนี้นะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เก็บได้เก็บเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ้า วันนี้สวัสดีจ้า